อ้าวชิบหายแล้วนี่
อ่ะสายเข้าแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว ว่าไงอันนี้
กำนันเต้ง
มาแล้ว
บอกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นพ่อกับผมไหม
ผม
ผมตอนนี้ผมเรียนสายอยู่กับใครครับ
อ๋อโอ้ครับผม
อู
พี่อู
ครับผม
อูธนาธรเปล่า
พี่อูใช่ไหมอายุเท่าไหร่ฮะ
เฮ้ยเสียงเหมือนนะ
ครับอายุสี่สิบสี่ปี
เธอ
สี่สิบสี่
หัวใจ
คนละอูพี่
เธอ อ๋อไม่ใช่
อ้าวก็แล้วอู
อันนี้พี่อูอายุสี่สิบสี่ใช่ไหมครับผม
อ่าคนละคนแล้วพี่โค้ก
ขอโทษครับพี่อูขอโทษครับ
อ่าอันนั้นอูธนาธรแต่ผมไม่เคยทอนนะ
อืมของพี่อูนะฮะ
ครับ
ของพี่อูนะฮะ
โอ้อูอูอันนั้นอูธนาธรครับอันนี้อูไม่เคยทอน
อ้าวผิด เอฟเฟกต์ผิดนี่เอ้ยอายตัวเอง โอเคครับพี่อูบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์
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 อ่า
อีสานใต้
อืม ตอนนี้พี่อูเดี๋ยวก่อนนะข้างๆนี่ลูกนอนหรือเมียนอนอยู่ป่ะฮะเก็บเสียงน่าดู
บุรีรัมย์ซิตี้ อ๋อไม่นอนก็ไม่นอนอยู่ครับแต่ว่าก็คุยได้ครับผม
อ่าครับ
อืม เอาละครับวันนี้มาช่วงหน้าไมค์หลังกำแพงแน่นอนครับก็ต้องมามีเรื่องราวหรือประสบการณ์หรือปัญหาที่อาจจะเราเคยเจอมาในในกรที่เราใช่ไหมมีประสบการณ์อะไรที่มาแชร์ให้เราฟังวันนี้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ครับ
อ่าก็พี่โค้กยาวประสบการณ์แบบไหนเอาแบบฮาใช่ป่ะ
เฮ้ย มีให้เลือกด้วยเหรอ
โอ้มีให้เลือกด้วย เอาทุกแบบเลยไหม
<laughs> เอาทุกแบบเลยได้ไหม
เอาทุกแบบเลยครับพี่
เอาเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่าที่พี่อู๋ที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันในวันนี้ครับ
อ๋อจะเอาแบบฮา
เอาพี่พี่อู๋เลือกให้ผมเลยมาผมเอาหมด
อยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรให้เราฟัง
อ่ะพี่อู๋พี่อู๋แสดงว่าเป็น พี่อู๋เคยเอ่อเป็นอดีตนชไหมฮะ
ฮัลโหลครับพี่อู อูไปไหนแล้ว
โอ้ย
คนละอู
เธอ
หรือนี่อาจจะเป็นเรื่องแรกคือแบบเรื่องเงียบโดนขังซอยไม่เป็นไรเลยมืดมืด
ไม่ใช่
เล่าอยู่กำลังเล่าเหตุการณ์เล่าอยู่
อันนี้เล่าอยู่เหรอ อันนี้อ๋อเล่าถึงเหตุการณ์สถานการณ์ตอนนั้น
คือแบบว่า สถานการณ์ตอนโดนขังซอยเนี่ยมันเงียบแบบนี้
อยู่ห้องมืดนั่นเหรอ
อืม
ขังอยู่ขังแดงขังแดงขังแดง
อ๋อไม่ใช่หลุดหลุดทีมงานบอกหลุด
ครับผม
<laughs> ตกใจนึกว่าเล่าประสบการณ์แบบในในขังซอยเงียบๆอะไรอย่างงี้
อืม
ก็ไปสันแรกกันแล้วก็มันตีตามแดนแต่ว่าผมก็อยู่ประจำแดนสี่
อ่า
อืม
แต่นี้มันมีช็อตเด็ดที่ว่าเออมีก็มีในทีมงานของโค้กอะไรก็แบบเขา
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลพี่
ก็
ครับครับพี่โอ๋เดี๋ยวเมื่อกี้ไปเดี๋ยวขอเริ่มใหม่
อู๋ คือเสียงมันเพิ่งมาใช่ไหมอันเนี้ย
อ่าครับครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่อู๋
เริ่มใหม่เอาใหม่
เมื่อ
เล่าเล่า
ครับพี่
กี้
เล่าใหม่ครับเล่าใหม่
เมื่อกี้มันหลุดไปเมื่อกี้เอ่อผม
เคยเคยเคยเป็นอดีตนชใช่ไหมเมื่อกี้คำถามเนี้ย
มีปัญหา
ฮัลโหลครับ
ขอขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมฮะพี่อู๋ขอเล่าเล่าเริ่มเริ่มเล่าเล่าใหม่ได้ไหมฮะเป็นเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะ
อ๋อ อ๋อครับก็สถานการณ์ทัพดนตรีตอนนั้นก็อยู่แดนสี่อยู่ปทุมวัยหนุ่มนะครับคลองหก
อ๋อแถวบ้านผม
อ๋อ อ๋อพี่เคยเป็นเคยเป็นอดีตนักโทษ
ปีอะไรฮะปีอะไร
ปทุมวัยหนุ่มแถวบ้าน
สองห้า สองห้าสี่แปดครับผม
สองห้าสี่แปด
สี่แปดโอ้โหสี่แปด
รุ่นพี่รุ่นพี่
ครับ
รุ่นพี่
อ๋อ
ครับ
สองห้าสี่แปดก็ขำๆก็มี เออพอดีก็เล่นสถานการณ์ทางดนตรีเสร็จปุ๊บใช่ไหมช่วงนั้นก็แบบว่า ก็เล่นเพลงเก่าเล่นเพลงอะไรไปพอเล่นกับเอ่อนักดนตรีเสร็จปุ๊บก็ตามแดนไปปุ๊บก็มันจะมีแบบสมัยก่อนมันก็มันก็เอาเหล้าเข้าไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็เอาแบบ อ่าจะมีแบบ
หมักเอง
หมักเหล้าอะไรไปอ่าหมักเหล้าอะไรไปเหล้าเราก็มีเหล้าอะไรเหล้าถั่วเขียวใช่ไหมนะเออหมักเหล้าอะไรจะกินกันไปนะขนมปังอะไรมั่งอะไรมั่งก็ตามภาษากันไป
อ่า ฟัง
ครับ
แต่ก็เมาก็เล่นกันไป ทีนี้ผมก็เลยเขาบอกว่าเอาโอ้จัดเต็มที่เลยอ่าเล่นเพลงอะไรก็เล่นไม่ได้ ทีนี้ผมก็เปิดฟอร์ไปเลย เปิดเพลงไปเล่นสักพักหนึ่งก็ไฟก็ดับไฟดับมาปุ๊บเรียบร้อยทันทีอ่า ไอ้เพื่อนก็ตีกลองไปก็ตามภาษากันไปเพื่อนปุ๊บ ผมก็เปิดฟอร์ไปเลยสไลด์ไปเลยอ่าตอนนี้แบบโชว์แบบสเต็ปนานๆทีได้ปล่อยไก่แล้วนะได้อาจจะแบบปล่อยผีอ่ะบ้านเราเรียกปล่อยผีอ่า ภาษาคุกเราก็เรียกเรียกปล่อยผีสไลด์ไปเลยอืมสไลด์แบบเต็มที่อ่ะแสดงสเต็ปเต็มที่เลย สไลด์ปื๊ดไปเลยไอ้นอชอเราก็มันก็ไม่ได้มีกางเกงขายาวใช่ไหมพี่โก้อ่า
ครับ
มันไม่ได้มีกางเกงขายาวสไลด์เต็มที่ไปเลยเสร็จแสดงเต็มที่เสร็จปุ๊บอ่า เพื่อนบอกโอ้เย่เย่ขังอยู่ขังหญิงแล้วก็มาดูกันเต็มเอ้ยตอนนั้นเขามีขังหญิงเข้าไปดูด้วยนะอ่า
อ๋อเป็นงานประ
อ
สมัยนั้นนะ
จำปี
ืม
แล้วพี่ก็เป็นนักดนตรี
ใช่
อ่าพี่อู๋ก็เป็นนักดนตรี
แล้วพี่อู๋เนี่ยพี่พี่อู๋เนี่ยวิ่งสไลด์แบบโมเดิร์นด็อกเลยใช่ไหมแบบเอาเข่า
เขาเล่นดนตรีอยู่
เอาเลยเอาเต็มที่
ถูพื้นมาเลยใช่ไหมพี่
เต็มกราฟไปเลยเออเต็ม
อ๋อ
<laughs>
กราฟไปเลยสไลด์เต็มที่
คือโชว์เลยขังหญิงดูอยู่ด้วย
อ่า
อ๋อแล้วรอเราหมักไปด้วย
โอ้ขังหญิงสาว
อ่าซัดแบบ
อืม
สาวสาว
เต็มกราฟเลย
สาว เออสาวกรี๊ดกราดอย่างนั้นอย่างนี้
อ่
อื
เออ
าแสดงว่าพี่
มไอเรา
โชว์
อู๋นี่
ก็เท่
เต็มที่
หล่อเลยเนี่ยหล่อเนี่ย
เต็มรอเลยเต็มคาราเบลไปเลย
อืม
อ๋อ แล้วแล้วเป็นไงต่อพี่
แต่ว่าก็ร้องร้องเสร็จไปเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยว อะไรเพื่อน หัวเข่ามึงเลือดเลยตัดเราก็
อ๋อเปิดเลย
โอ้ยสไลด์ไปอย่างกับโมเดิร์น
เออ
สไลด์มาแบบโมเดิร์นด็อก
ด็อก ใช่ไหม ล่อตะปู
เนาะ นึกว่าสาวนึกว่าสาวกรี๊ดหล่อที่ไหนได้เลือดเต็มแข้ง
ก็ เลือก
หวัดเสียวเลือด
โอ้
สาวกรีดหวัด
ย
สาว
นึก
เสียวเลือด
สาวกรี๊ด
ว่าสาวจริง
อ๋อกรี๊ดเลือด
หวัดเสียวเลือด
อ่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าเป็นเป็นนักดนตรีอยู่ข้างในใช่ไหมครับพี่
แล้วเป็นไง
เออ
ตี
โอ
ใช่ครับก็
เหตุการณ์นี้ระทึก
อ๋
ก็
ขวัญมาก
อเป็น
ครับ
ก็เป็นหนังสือ
เหตุการณ์ระลึกขวัญให้ขวัญหญิง <laughs> นักโทษหญิงนะ
อ
สมัยืพี่เอ็มนี่เคยเจอ
ม
กะ
นักโทษหญิงไหม
ไม่
มีแบบงานนี้ไหม
ไม่ไม่เจอไม่เจอ
อ๋อไม่เจอ
ก็ ไม่ได้เจอหรอกอืม
ที่อยู่แต่คุกคุกปิด
อ๋อครับ
แล้วจุดจุดจุดพีคมันคือคือสาวกรีดนี่คือเลือดเราถูกไหมพี่
ก็คือเลือดภูเขาไงแดงฉานเลยเลยตรงว่าเขาเปิดอ่ะ
อืม และอย่างที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเต็มกราฟไง
เมาไง
อ๋อเราเอาน้ำ
เมา
รอเราหมักเข้าไป
หมักมาด้วย
ก็คือว่าพออ้าอ้า
โชว์พลัง
อ้าพูดแล้วก็นึกว่าอะไรที่ไหนได้พอหันมาโอ้โห
อันนี้อะไรเหล้าเหล้าถั่วเขียวเหรอ
อืม
เหล้าตัวเขียวเลยก็หมักกันเต็มที่
เหล้ามะเขือเทศเหล้าโอ้สารพัด
อะไรมีมีอะไรก็มีอะไรก็ใส่ไปหมดแหละทุกอย่าง
สารพัดเลย
อืม
ที่เจอนะโอ้สารพัด
ชีวิต ชีวิตข้างในนะพี่พงษ์นะอะไรกินเมาได้ก็เมาแหละเออทั้งกุมารดงกุมารแดงนั่นก็ว่าไป
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ปะล่ะ
ครับ
มีอะไรอีกพี่อู๋มีอะไรอีกไหมมีอะไรไหมเป็นเรื่อง
สไลด์เสร็จแล้วยังไงต่อครับได้เลือด
อืม แล้วเลือดก็เสร็จก็เพื่อนก็พาไปพวเอาก็ไม่ได้พาขนาดไปพวแล้วก็ปฐมพยาบาลกันไปก็เราก็ได้ฟิวได้ใจผมก็ได้ได้ใจหญิงใช่ไหมล่ะเออ ก็ว่ากันไปอืม
แผลถึงเย็บไหมแผลถึงเย็บไหม
แล้วไม่เย็บหรอกก็ตลกที่เฉยทายาแดงเอา
อ๋อโอเค
คือถือว่าเราเนี่ยได้ได้ใจได้ใจสาวๆแล้วแหละพอใจแล้วแผลไม่เป็นไร
ก็นิดนิดหน่อยนิดหน่อย
ประมาณนั้น
อ๋อนี่คือเรื่องที่แบบว่าเล่าให้สนุกสนานกันก่อนเรื่องแรกใช่ไหมพี่
อืม
อ่าแต่มีมีเรื่องสองเอามาละเรื่องสอง
อ๋อ เรื่องสองนี่เป็น
เรื่องสองอ่ะเรื่องสองก่อนเลยอ่ะมีเวลาพี่อ่ะมีเวลาขอฟังเรื่องสองหน่อย
เรื่องสอง อ่ายังอ่าขอบคุณมากครับพี่โก้ เรื่องสองก็มีดูว่าเออก็แต่สมัยก่อนแต่ก่อนไม่ว่าสมัยก่อนแต่สมัยไหนนะเขาก็จะมีการที่ว่าเราสักยันต์ใช่ไหมมันก็ไม่เกมันก็ต้องเกมก็ต้องมีคนดูแลถูกปะนะ
ครับ
อ่า
อ่าต้องมีคนดูต้นทาง
แล้วทีนี้ไอ้ตุ้ยยานาวาเพื่อนกันตุ้ยยานาวาแดนสีปทุมเนี่ยก็จะมีแบบกองงานมวยไฟแช็กไฟเอ่อกดไฟแช็กแล้วก็กองงานไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย แล้วทีนี้ อยู่ก็แทงเต็มตัวเต็มหลังหมดแล้วนะแล้วทีนี้ก็แบบว่า ไอ้ตุ้ยก็บอกว่ากล้องตัวนั้นเสีย สักพักนึงก็มีแบบโหหน่วยคอมมานโดเข้ามาเลยอ่าหน่วยคอมมานโดเข้ามาเลยอยู่ก็เป็นนักร้องนำของวงโยสวาชิตก็คือว่าเป็นนักร้องนำในในวงโยแต่ว่านอกเหนือจากที่เราออกไปรับเสด็จหรือว่ารับทักษงทักษิณอะไรพวกเนี้ยเออเราเข้ามาในแดนเราก็จะว่าสถานการณ์ทางด้านดนตรีเหมือนที่เล่าให้ทุกคนฟังใช่ไหม
ครับ
อ่า เสร็จปุ๊บ เราก็เออแทงเต็มหลังมานะเหลือลูกตาอย่างเดียว ลูกตาผู้หญิงนะมังกรอ้อมอ้อมเอวไปเลยแล้วก็เหลือลูกตาแค่ลูกเดียวเสร็จปุ๊บไอ้ตุ้ยยานาวาเขาเป็นเพื่อนที่แบบว่าเขาจะเป็นอาจารย์ศักดิ์อ่าเขาเป็นอาจารย์ศักดิ์เสร็จปุ๊บก็บอกว่าเอ้ยโอ้แทงไปเลยกล้องตรงนี้เสียสักพักหนึ่งพี่โป๊ก หน่วยเขามาดูเข้ามาเลยอืมเหมือนกับมาจับเหมือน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 มาจับไอ้พวกค้ายาบ้าเออ
ครับ
มาเต็มรถเลยรถกระบะเข้ามาหมาเหมือนมาเต็มเลยเออ สักพักหนึ่งก็บอกว่า นักมวยวงโยรวมตัว แต่เราก็แบบว่า ครับผมไอ้นักร้องวงโยมารวมตัวสิพอบแดนเขาชื่อหัวหน้าหัวหน้าอาจารย์สุรสก็เป็นหัวหน้าวงโยแล้วก็พี่กั้ง แล้วก็โข โขวัชระเนี่ยก็เป็นตัวแสบมากเลยก็จะเป็นตัวแสบมากก็จะเป็นตัวจี๊ดแต่พูดง่ายๆตัวตัวจี๊ดผู้คุมอ่าตัวจี๊ดผู้คุมเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่า เอารวมตัวเสร็จปุ๊บอ่าพี่ก็ยกเสื้อถอดเสื้อเสร็จปุ๊บอ่าโขก็เขาก็เอาอันนี้มามาไอ้ตู้เลยบอกว่ากล้องตรงนั้นน่ะมันเสียใช่ไหมบอกว่ากล้องมันเสีย พี่ก็เลยแบบว่าสบายใจอาบน้ำถอดเสื้อถอดเสื้อมันก็จะเป็นตอนเสื้อลายสก๊อตเนาะแล้วก็นั่งเฉยแล้วก็แป้งมาทาที่ที่ที่ว่ารอยเราเราสักใช่ไหมเพื่อไม่ที่เราเกมถูกปะล่ะเออ เพื่อให้มันแบบเนียนๆอ่ะเสร็จปุ๊บพอไปอยู่เสร็จปุ๊บอะ ลุกขึ้นมาเอ้ยไอ้น้องท้องวงอยู่ ลุกขึ้นมาสิ ไอ้เราก็แบบบริสุทธิ์ใจแหละกลางปีกเลยกลางปีกเสร็จปุ๊บอ่าเฮ้ยนี่เอ้ยเมื่อกี้มึงสักอยู่ไอ้ตุ้ยนี่เหรอแบบอ๋อเปล่าครับผมไม่ได้สักครับเขาก็ เอามือลูบ เอามือลูบที่ว่าแบบว่าเราสักมันรอยเป็นแดงๆใช่ปะล่ะถ้ารอยสักใหม่ๆรอยแทงใหม่ๆมันก็จะเป็นรูปแบบแดงๆหน่อย นี่มึงสักที่ไหนอ๋อผมไม่ได้สักครับมดกัดครับผมอ่า
อืม
เราก็บอกแกไปสักพักหนึ่งเขาก็ปริ้นรูปออกมา ปริ้นรูปออกมาที่ว่าไอ้ตุ้ยมันบอกว่ากล้องเสีย
กล้องมันเสีย
พี่โป๊กเข้าใจไหม
ไม่คือว่าเข้าใจเข้าใจว่า
อ๋อไปสักไปสักกัน
อืม
ไปสักหน้ากล้องเลย
ใช
อืม่
โดนพวกหลอกพวก
ว่ากล้องเสีย
ถูก
โดนหลอกว่ากล้องเสียก็อาจเจ้าหน้าที่
แล้วหัวหน้า
ใช่
หลอกไว้อะว่าก็กล้องเสียบอกปล่อยข่าวว่ากล้องเสีย
อืม อืม
หัวหน้าปริ้นรูปมา
ใช่ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยบอกว่ากล้องเสียที่ไหนได้เขาปริ้นรูปมา
คือคาเครื่อง
เป็นเป็นรูปมาเลยชัดๆก็
พี่โป๊กเห็นไหม
อืม
เหมือนกับ
เออ
ไปสักหน้าเจ้าหน้าที่เลยอะสักตรงหน้าเจ้าหน้าที่
อ่า
อ่า
เลย
อ่า
แล้วพี่เขาบอกว่าหัวหน้าถามว่าสักเหรอบอกว่ามดกัด
หน้ากล้องเสร็จปุ๊บ
ไม่กัด
หลอกเจ้าหน้าที่
ประมาณนั้นหลอกเจ้าหน้าที่
เขาเลยปริ้นให้ดูเลยว่ากล้องในกล้องเนี่ยเขาปริ้นจากรูปกล้อง
อ่าเข้าใจแล้ว
คือเรื่องเรื่องคือมันเสียงมันอู้อู้อู้ไงเราก็เลยแบบว่าฟังฟังพยายามแต่พยายามฟัง
เออ แล้วสุดท้ายเป็นไงพี่ สุดท้ายเกมไหม
เกมสิ
โอ้จะไปเหลืออะไรล่ะอืม
เกมสิแม่ เพื่อนก็บอกเอ๊ะก็สักต่อหน้าเจ้าหน้าที่
แล้วโดนไหม โดนไหม
สุดท้าย โดนเรียบร้อยครับผมสุดท้ายก็ถามหาอาจารย์เอ๊ะใครอาจารย์มึงเอออ๋อไม่มีครับพี่โก้เห็นไหมถังถังสีเราอ่ะ
ครับ
อ่า
อ่า
ถังสีเราเขาก็ให้แบบกางแขนออกแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนจะวิดพื้นนะนะ
ครับ
อืม
อ่าถังสีบางกลางหน้าอก ก็ค้อนอีกกองเราอ่ะเออถามูผู้คุมข้างๆเออ
ห ย เหี้ย
เอาอีกกอง
โดนกองเลยนะปทุมนะขึ้นชื่อนะวัยหนุ่ม
หูย นึกภาพไหมคือถังสีวาง
ผมว่า ผมว่าไล่ยันอาจารย์อ่ะ
แล้วก็ไปครอบสังกะสี
ไม่
อ่ะตี
ไปร่องสังกะสี
จากเออ
ตีจนอาจารย์เลยนะ
ไว้หูย
ตีตีแล้วอึ๊บอึ๊บไอเราก็แบบไม่อยากจะ
เชื่อไหม
ไม่อยากจะไหลตามเพื่อนใช่ไหมเราไม่อยากจะจี้เพื่อนนะพูดง่ายๆเออ
จับซี่โครงเลยอ่ะพอพูดปุ๊บจับซี่โครงปั๊บเลยอ่ะ
อึ๊บแรกอ่าสองอึ๊บ
กูพยายามฟัง
อืม
ดังปึ้งปึ้งอีกกองลงหลังสองที
อืม
ยังไม่ไหลพอทีที่สามอ่ะลมออกปากเลยเนี่ยอ๋อไอ้ตุ้ยครับ
อ๋อ ผมบอกแล้วยังไงต้องถึงอาจารย์
ถึงอาจารย์
ไม่รอดหรอก
ถ้าเกมรอยสักยุคนั้นนะยังไงต้องถึงอาจารย์
ไม่รอดครับผมบอกได้เลยว่าไม่รอด
ไม่รอดหรอก
คือจะรอดได้ต้องวิ่งหนีและเอาอาจารย์ไปด้วย
อืม
สุดท้ายก็อาจารย์กับลูกศิษย์ก็นอนกลิ้งกลางสนามว่ากลางมุ้งอยู่สองอาทิตย์นะ
นั่นไงเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไหลยันอาจารย์
ก็ทุกครั้งที่จับรอยพวกสักได้เนี่ยไม่เคยพลาดพวกอาจารย์เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยพลาดเรื่องอาจารย์
ใช่
อาจารย์ต้องมีอยู่แล้ว
อืมตัวจริงหรือตัวปลอมก็ต้องมีอ่ะยัง
ก็ประมาณนั้น
มี
ไงก็ต้องมี
แล้วก็เข็มเข็มก็ต้องเจอ
เมื่อ เมื่อก่อนยุคผมเนี่ยวิ่งเนี่ยต้องวิ่งคว้ามืออาจารย์ไปด้วยนะ
อืม อืมทำไมอ่ะ
ลูกศิษย์กับอาจารย์ต้องไปด้วยกันเพราะถ้าแยกกันไปคนเดี๋ยวมันเกม
อืม เออบางคนได้ทำ
เออ
อ๋อ
สัญญาไว้เลยนะสักไว้คือว่าคือต้องเออผูกไว้เลยใช่ก็คือว่า
เออ ผูกไว้เลยผูกไว้เลย กูเกมปุ๊บต้องมึงเลยเออ
เออก็คือว่าจมหัวจมท้ายด้วยกันอ่ะเอา
ถูกนะ
ใช่
ง่าย
แต่ถามว่าท่านเรา ถามว่าเราก็ไม่อยากไหลถึงเพื่อนหรอกใช่ไหมล่ะแต่ว่าในมันก็มันไม่ไหวแล้วไง
ๆครับ
แต่เพื่อนก็
แล้วไม่
เพื่อนไม่ว่าหรอกเพราะว่ารู้อยู่สภาพ
รู้อยู่แล้ว
นี่ทีหลังอ่ะมันไม่ให้เสียนี่ต้องทำแบบพี่เอ็ม
ใช่ผมนี่ไม่เคยไหลหาเพื่อนเลย
จริง
พี่เชื่อไหมผมโดนนายตีนะผมไม่เคยบอกนายสักคำเดียว
อืม นี่เพื่อนผมสุดยอด
พวกผมอะยาแก้ไอสองร้อยเม็ดเนี่ย
อืม
ยี่สิบกว่าคนไม่มีใครบอกหัวหน้าเลย
นี่
หัวหน้ารู้หมด
อ้าวแล้วรู้หมดได้ไงอ่ะ
ก็ไม่มีใครบอกเลยมีแต่คนจดทั้งนั้นเลย
ถูกต้องนะครับผม
ผมพูดไม่ได้พี่ผมจิโก
เออ
ผมไม่พูดดีกว่าพี่
เออ
ผมขอปากกากระดาษแล้วกัน
ฮะ
ชื่อนามคุณครบ
กระดาษ เอ สี่ เต็ม
เป็นไง
ไม่มีใคร
กระดาษ เอสี่
แน่นอนนี่ไม่
พูด
กระดาษ
เสียด้วย
เออพอออกพอออกมาจากห้องฝ่ายเมื่อก่อนจะมีห้องฝ่ายเข้าไปนี่
อืม
เอ่อ
ต้องตุบตับตุบตับตุบตับตุบ
ควบคุม
อืม
ตับ
ถ้ารูดม่านเราจะ
ออกมาปุ๊บพวกถามเฮ้ยมึงบอกเปล่าเฮ้ยกูไม่บอก
ไม่ผีปาก
กูไม่พูดหรอกกูจิโก
อืม
ที่แท้กูจดไปแล้วกูบอกชื่อไปแล้วกูเขียนไปแล้ว
ไม่เขาเขาสอบสวนกันลับๆอยู่แล้วเขารูดม่านอยู่แล้ว
ครับมา
ผมว่า
ห้องห้องมืดห้องมืด
มาโลดมาโลด
ห้องทำงานผมเนี่ยถ้าผมสอบผมก็รูดม่าน
ไม่มีใครบอก สิบกว่าคนออกมาจากฝ่ายไม่มีใครบอกเลย
แต่เราก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วรูดม่านเพื่อไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราสอบ
ครับ
บอกบอกบอกได้เลยว่ากระดาษกระดาษ เอ สี่ ที่เต็มเลยอะ
อ่าเต็มปิดเลยไม่ต้อง
ใครสักบ้างนี่รู้หมดเลย
โอเคครับพี่โอ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมที่มาร่วม
ครับผม
เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ
ครับผมติดตามอยู่เสมอครับผม
ครับผม
นี่
โหขอบคุณมากครับติดตามแบบนี้ตลอดไปนะครับพี่
ครับ
ครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีอะไร
เรื่องรอยสักนี่ไม่ง่ายนะกว่าจะเต็มตัวก็ดูต้องวิ่งกันต้องอะไรกันนี่กว่าจะ
โอ้โหนี่จะบอกให้
กว่าจะเต็มกันขนาดเนี้ย
สมัยก่อนนะรอยสักเนี่ยนะถ้าโดนจับได้เนี่ยตีรู้เรื่องเลย
อืม
อืม
จะบอกให้สักต้องต้องเสาร์อาทิตย์ แล้ววันธรรมดาเนี่ยไม่มีใครมานั่งสักหรอกเกมหมด เจ้าที่เยอะ
เฮ้ยแต่พูดถึงสัตว์ วัยหนุ่มเลยผมนี่ก็วัยหนุ่ม
อ่า
วันนั้นเป็นวันเสาร์
อืม
ซึ่งเอาง่ายๆเลยเอ่อผู้ใหญ่มันผมอยู่แดนสาม
อืม
แล้วก็อยู่แดนสี่คือแล้วก็ฝั่งตรงข้ามแดนสามก็คือแดนสี่
อืม
ไอเราอ่ะก็ดูแล้วเฮ้ยเวรพี่ฉ่ำนี่ว่ะแม่งโป่งเว้ยเวรพี่ฉ่ำนี่คือวัยวัยหนุ่มเนี่ยจะต้องรู้เลยถ้าพี่ฉ่ำเข้าเวรนี่คือกาแฟตัวหนึ่งขนมอันหนึ่ง
อ่า โป่งแล้ว ไม่เดิน อ่า นิ่งเลย
นิ่ง
แต่แค่จะไม่เดิน
ไม่เดินไม่เดินอ่า
เออจะไม่เดินเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุมาพี่แล้วเออ
สมองจะ
สมองไปกระทบกระเทือน
ช้าช้าช้าจะ
อ๋อ
แล้วเขาจะมีความช้าอะไรเงี้ย
สมองจะช้า
เสร็จเรา
คือแต่เขาอะเป็นลูกพี่เรา
อืม
เราก็ก็นั่นแหละกาแฟ
เขาเขาไม่ปล่อยปละเขาไม่ปล่อยปละละเลยแต่สภาพร่างกายที่อุบัติเหตุเขา
เขาไม่ปล่อยไปแล้ว เขาเป็นแค่
คือช้ากว่าเรา
เขาเลยเฉื่อยเขาเลยเฉื่อย
ใช่แต่เขาอะเดินจับนะเขาเดินจับแต่คือจับไม่เคยได้หรอกเพราะ
เออ
เพราะว่าเขาเฉื่อยเขาเฉื่อยเขาเฉื่อย
ว่าเขาลุกมาเนี่ยเพราะเชื่อยเออแต่ทีนี้ปุ๊บความที่แบบว่าเราอะไม่อยากให้เราเราไม่อยากจะวิ่งไม่อยากอะไรก็บอกพี่นั่งเฉยๆนะเราเป็นลูกน้องเขาไงเขาก็จะเชื่อเรา
อืม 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 อืม
คือเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่มีอะไรไม่มีใครทำอะไรแน่พื้นที่เนี้ยคือเราไปโกหกเขาอะ
อ่า อ่า
ไม่มีใครตีอะไร
อืม
ปุ๊บอ่ะ
แทงไม่มีอะไรทั้งนั้นปลอดภัย
เขาก็นั่งปุ๊บทำอะไรเงี้ยก็คือว่าให้น้องๆเราก็คือดูแลเขาไว้ล็อกเขาไว้เลยตรงนี้
อืม
ผมก็ไปเล่นไปเปิดบ่อนทีนี้โป่งอะดิเขาคุมตรงในชั้นลอย
อืม
ชั้นลอยตรงมัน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 เป็นชั้นลอยแล้วแล้วเอ่อระหว่างโรงงานกับกับกับโรงเลี้ยง
อืม
ก็คือโป่งแล้วเราคิดว่าเฮ้ยไม่มีใครแล้วนึกออกไหมเราก็เล่นเลยจั่วไพ่แล้วก็เป็นตู้ล็อกเกอร์ใช่ไหมปุ๊บแล้วตรงข้ามก็คือแดนสี่
อืม อืม
ซึ่งเราก็ไม่สนใจแล้วเราก็ต้องสนใจแค่แดนสาม
อืม
ว่าเวรโป่งไม่โป่งพี่คนไหนเฮี้ยบไม่เฮี้ยบถูกไหม
อืม
แต่ตรงนี้เราสกัดไม่หมดแล้วก็ตีกันโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ สักพักหนึ่ง มีวอมา อืมแล้วก็แล้วก็เรียก เรียกคนที่อยู่ตรงนั่งตรงนั้นอะ
อืม
ไปแล้วก็ประกาศชื่อหมดเลยประกาศชื่อหมดเลย ตรงนั้นก็คือว่ามีหมดอะ แล้วเราก็ไปเถียงกันแบบโอ้ยอะไรผม
ประกาศถูกตัวหมดว่าไง
ผมไม่ใช่ผมไม่เล่นเล่นที่ไหนผมอะไรยังไงปุ๊บแต่เขาเรียกไปเนี่ยคือไปดูรอยสักก่อนเลยถอดเสื้อให้หมดถอดเสื้อถอดเสื้ออะไรเงี้ยพอไปเวลานักฝ่ายเรียกก็ใส่เสื้อใส่
อืม เกมเพราะรอยสัก
อืมปุ๊บโอ้ยผมไม่ได้เล่นจานผมไม่ได้เล่นผมไม่เกี่ยวผมอยู่ตรงนี้นั่งตรงนั้นนะสุดท้ายแล้วเอามาดูกล้องวงจรปิดยิงมาตั้งแต่แดนสี่
เรียบร้อย
เข้ามาแดนสาม เรียบร้อยสเก็ตออกมาหมดเลยเถียงตั้งนาน
คาหลักฐาน
ใช่คาเครื่องเลย
แต่เขา เป็นผมผมก็ปล่อยให้เถียงก่อนเพราะว่าก็ดูดูความหน้าด้านเรื่องคือเรื่องอะ เรื่องเป็นผมก็จะให้ดูความหน้าด้านก่อน
ใช่
ยังดียังได้เถียงนะ
จำได้ด้วยอาจารย์อุดมเนี่ยแหละตัวนี้ตัวเดียวเลยอาจารย์อุดมตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นผอแล้วตอนนี้เป็นผอแล้ว
มาแล้วสายสายสายใหม่ก็เออสาย
ตอนนี้เป็นผอแล้ว